บทที่สอง หลวงตาเฟื่อง พระเจริญกลับมาถึงกุฏิของท่านก็พบภิกษุรูปหนึ่งนั่งรออยู่ที่ชั้นล่าง สามัญสำนึกบอกทันทีว่า ต้องเป็นหลวงตาเฟื่องแน่นอน เพราะดูหน้าตาแล้ว คงจะอายุประมาณหกสิบเศษ เดินเข้ามานั่งอย่างอาสนะ แล้วจึงถามขึ้นก่อนว่า ท่านคือหลวงตาเฟื่องใช่ไหมครับ ครับ และท่านคือพระเจริญจากวัดพรหมบุรี ที่จะมารักษาการเจ้าอาวาสวัดนี้ใช่หรือเปล่า เมื่อท่านตอบว่าใช่ หลวงตาเฟื่องจึงคุกเข่าแล้วกราบท่านสามครั้ง อย่างไม่เต็มใจนัก เหตุเพราะถูกทิฏฐิพระยุยงว่า เด็กเมื่อวานซืน ที่ถูกส่งมาปกครองเรา ภิกษุหนุ่มยกมือขึ้นรับไหว้ภิกษุผู้ที่ตนถือว่าสูงวัยกว่า สังเกตเห็นทิฏฐิที่ฉายออกมาทางแววตาของอีกฝ่าย ก็คิดว่าจะต้องกำจัด ทิฏฐิพระ ของหลวงตาเฟื่อง กับหลวงตาอ้อนออกไปให้ได้ มิฉะนั้นก็จะไม่สามารถพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองดังที่ได้ตั้งปณิธานเอาไว้ การจะพัฒนาวัดต้องพัฒนาที่คนก่อน และการพัฒนาคนก็ต้องพัฒนาที่ใจของเขา พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ชัดเจนว่า มโนปุพพังคมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจนำหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ ใครจะสร้างสรรค์สิ่งดีงาม หรือจะก่อกรรมทำเข็น ก็มีใจเป็นจุดเริ่มต้น ฉะนั้น ถ้าพัฒนาใจให้ดีไว้ก่อน อะไรๆก็จะดีตามไปด้วย หลวงตาบวชมากี่พรรษาแล้วครับ พระหนุ่มเริ่ม การสนทนา มัคคนายกบอกท่านว่า หลวงตาเฟื่องเพิ่งบวชได้พรรษาเดียว แต่คงจะดีกว่า หากว่าได้ฟังจากปากเจ้าตัวอีกครั้ง เกือบสองพรรษาแล้ว ผมเป็นข้าราชการบำนาญ พอปลดเกษียณได้สองปี เมียเขาก็ให้มาบวช ครั้นจะพูดความจริงว่า เมียไล่ให้มาบวชก็เกรงว่าจะอับอายขายหน้า นี่ถ้าสังขารไม่เสื่อม มีหรือที่จะยอมให้เมียมาบงการชีวิต ครั้นจะพูดความจริงว่าเมียไล่มาบวชก็เกรงจะอับอายขายหน้า นี่ถ้าสังขารไม่เสื่อมมีหรือจะยอมให้เมียมาบงการชีวิต ล่ะครับ เห็นทายกบอกว่าท่านเคยเป็นตำรวจมาก่อน ครับ ผมเป็นจ่าสิบตำรวจ น้ำเสียงบ่งบอกความภาคภูมิใจ คิดว่าอย่างไรเสียก็คงดีกว่าพระหนุ่มซึ่งดูหน้าตาท่าทางแล้วคงจบไม่เกินป สี่ พระเจริญดูเหมือนจะรู้ความในใจของคู่สนทนา เพราะท่านพูดขึ้นว่า ถ้าผมไม่ชิงลาออกเสียก่อน ป่านนี้คงได้เป็นนายร้อยตำรวจโท หรือไม่ก็ ร้อยตำรวจเอก ท่านไม่ได้พูดปด เพราะ ถ้าอดทนเรียนต่อไปจนจบก็จะเป็นดังเช่นที่พูด ได้ยินดังนั้น ฝ่ายที่ถือตนว่าเลอเลิศกว่า จึงทำหน้าจ๋อยลงไปถนัด คิดว่า ยศจ่าสิบตำรวจนั้นสูงกว่าใครๆในตำบลนี้แล้วเชียว เจ้าเด็กเมื่อวานซืนกลับสูงกว่า เพราะเป็นถึงนายร้อยตำรวจ แล้วความริษยาก็รุมเร้าดวงจิต เมื่อคิดไปว่า คนที่ตนเห็นเป็นเด็กเมื่อวานซืนนั้น แท้จริงแล้ว กลับสูงส่งกว่า เลยรู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นคนต่ำต้อยด้อยค่าน่าอดสูนัก ผมเห็นจะต้องขอตัวรู้สึกปวดหัวหนึบหนึบ สงสัยจะอาพาธ ผมไปละ พูดจบก็กราบปลกปลกสามครั้งแล้วลุกออกไป พระหนุ่มมองตามจนอีกฝ่ายเดินหายไปในความมืด จึงลุกออกจากอาสนะ ตั้งใจจะขึ้นไป ชั้นบนก็พอดีสามเณรเดินเข้ามานั่งคุกเข่า แล้วกราบสามครั้ง แนะนำตัวเองว่า กระผมสามเณรเหลียวครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ไปต้อนรับท่านสมภาร กระผมเห็นหลวงตาท่านไม่ไปก็เลยไม่กล้า ประเดี๋ยวจะมาหาว่ากระผมทำเกินหน้าเกินตา ท่านสมภารอย่าได้ถือโทษโกรธเคืองกระผมเลยนะครับ เอาละ ฉันไม่ถือโทษเธอแต่ว่าเธอจะต้องมาช่วยงานฉัน เวลามีแขกไปใครมาจะต้องคอยต้อนรับอ๋อแล้วก็ช่วยดูแลความสะอาดกุฏิชั้นล่างให้ด้วย ส่วนชั้นบนฉันทำเอง ครับ กระผมเคยรับใช้ท่านสมภารองค์กร แล้วก็ตั้งใจว่าจะรับใช้สมภารองค์ใหม่ด้วย กระผมขอถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัว รับกระผมไว้เป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับ ตกลง เมื่อเป็นลูกศิษย์ฉัน แล้วเธอต้องเรียนกรรมฐานนะ เคยเรียนบ้างหรือยัง เรียนอะไรครับ กรรมฐานนะสิ เคยได้ยินชื่อสติปัฏฐานสี่บ้างไหม ไม่เคยครับ เป็นอย่างไรครับ ถามอย่างสนใจ เธอบวชกี่พรรษาแล้ว พระหนุ่มเปลี่ยนเรื่องถาม ท่านไม่รู้สึกแปลกใจ ที่เณรเฉลียวไม่รู้จักกรรมฐาน โดยเฉพาะสติปัฏฐานสี่ ท่านเองเมื่อบวชใหม่ๆ ก็ไม่รู้ เพราะอุปัชฌาย์ท่านไม่เคยสอน สามพรรษาครับ ผมบวชตั้งแต่อายุสิบห้า สามเณรวัยสิบแปดตอบ คงจะเห็นว่า กระผมนั้นฟังดูเป็นพิธีรีตองมากไป จึงตัดกระออกเหลือผมเฉยๆ ทำไมถึงบวช ผมขี้เกียจทำนาครับ ชีวิตชาวนาลำบาก ต้องเอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน อาบเหงื่อต่างน้ำ ผมเลยต้องมาบวช คิดว่าบวชแล้วจะสบายงั้นหรือ ครับ ดีกว่าทำนาเป็นไหนๆ เธออย่าคิดสั้นๆแค่นั้น คิดให้ยาวๆหน่อย ถ้าเธอมาบวชเพื่อหวังความสุขความสบายแล้วล่ะก็ เธอจะไม่เห็นสัจธรรม ถ้ามนุษย์เห็นเกิดความสุขความสบายเหมือนกันไปเสียหมด พระพุทธศาสนาก็จะไม่อุบัติขึ้นมาในโลก การที่เจ้าชายสิทธัตถะออกบวช แสดงว่าความสุขสบายมิได้เป็นจุดหมายของชีวิต แต่มีสิ่งอื่นที่มีค่ากว่า นั่นคือความสงบแห่งจิต ดังมีพุทธพจน์รับรองว่า นัตถิสันติปลังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี จุดหมายของการบวชก็คือ ความสงบแห่งจิต จิตจะสงบได้ ต่อเมื่อกิเลสตัณหาถูกทำลายให้สิ้นไป วิธีที่จะให้กิเลสตัณหาถูกทำลายไปโดยสิ้นเชิงนั้น ต้องเจริญกรรมฐาน ถ้าเช่นนั้นผมขอเรียนคืนนี้เลยได้ไหมครับ ได้สิ ฉันจะให้การบ้านเลย คืนนี้เวลานอน ให้เธอเอามือวางไว้ที่ท้อง สังเกตอาการพองขึ้น และก็ยุบลงของท้อง ตอนหายใจ เมื่อท้องพอง ให้เธอกำหนดในใจว่า พองหนอ เมื่อยุบ ให้กำหนดว่า ยุบหนอ นอนกำหนดไปอย่างนี้จนกว่าจะหลับ พยายามจับให้ได้ว่า หลับไปตอนพอง หรือตอนยุบ เณรเฉลียวฟังพระเจริญพูดดังนั้น ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆจึงถามขึ้นว่า และทำอย่างไรอีกครับ พอรู้ว่าหลับไปตอนยุบหรือว่าตอนพองแล้วจะทำอะไร ไปทำให้ได้ตามที่บอกเสียก่อน แล้วเธอจะรู้โดยตัวเธอเองว่าได้อะไร ท่านสมภารบอกก่อนไม่ได้หรอครับ ผมจะได้ปฏิบัติรวดเดียวไปเลย ไม่ต้องมาคอยถามให้ท่านสมภารรำคาญใจ เอาเถอะนะ ฉันไม่รำคาญหรอก เอาไว้เธอไปปฏิบัติให้ได้เสียก่อน แล้วค่อยมาถามว่าต่อไปจะทำอย่างไร ถ้าเกิดผมอยากรู้ตอนท่านสมภารจำวัดไปแล้วล่ะครับ เธอก็ปลุกได้ แต่ฉันคิดว่า คงไม่นอนก่อนเธอหรอก ปกติเธอนอนกี่ทุ่ม ท่านถามเณรหนุ่ม ประมาณสามทุ่มครับ และท่านสมภารล่ะครับ ตีสอง ตีสองเชียวเหรอครับ และตื่นกี่โมงครับ ตีสี่ นอนสองชั่วโมงเท่านั้นเองเหรอครับ และตอนกลางวันท่านต้องนอนชดเชยอีกหรือเปล่า ฉันไม่เคยนอนกลางวัน โยมยายฝึกฉันมาตั้งแต่เป็นเด็ก ฝึกไม่ให้นอนกลางวัน ท่านสอนว่า นอนนานงานน้อย กินบ่อยเงินหมด มีเงินหน้าสด เงินหมดหน้าแห้งแล้งน้ำใจ ฉันก็จำเอามาใช้ แหม โยมยายของท่านสมภารสอนดีจังนะครับ ท่านสมภารก็เป็นคนดีด้วย เพราะบางครั้ง ถึงคนสอนจะดีเพียงใด หากคนถูกสอนไม่เอาเรื่อง ก็คงดีไม่ได้ ดีได้สิ เธอเคยได้ยินคนโบราณเขาพูดว่า ต้นคดปลายตรงไหมล่ะ เคยครับ คนที่ไม่ดีมาก่อน และภายหลังกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้ คนประเภทนี้ยังดีกว่า พวกที่ต้นตรงปลายคดนะครับ แน่นอน และฉันก็กำลังจะบอกเธอว่า ฉันเองก็เป็นประเภทต้นคด ปลายตรง สมัยเป็นเด็กฉันเกเรเกตุงมาก โยมยายเคี่ยนจนไม่รู้จะเคี่ยนยังไง ในที่สุดก็เลยเลิก บังเอิญตอนนั้น ฉันชินกับไม้เรียวยายเสียแล้ว วันไหนไม่ถูกทำโทษ ฉันก็จะทวง ทวงอะไรครับ เณรเฉลียวไม่เข้าใจ ทวงให้ยายเคี่ยนนะสิ พระเจริญตอบ รู้สึกสบายอกสบายใจ เมื่อได้พูดถึงโยมยายที่ท่านรักและเทิดทูน และท่านเคี่ยนไหมครับ ผู้อ่อนวัยกว่าอยากรู้ ตอนหลังท่านคงระอา เลยเลิกเคี่ยนไปเฉยๆ ฉันก็เลยร้อนๆหนาวๆอยู่หลายวัน กว่าจะชินกับการไม่ได้ลิ้มรสไม้เรียวโยมยาย ยังแปลกใจตัวเองมาจนบัดนี้ ท่านพูดยิ้มยิ้ม เห็นสมภารเป็นกันเองเช่นนั้น เณรเฉลียวก็หายกังวล และกล้าถามในสิ่งที่ตนอยากรู้ ท่านสมภารนอนวันละสองชั่วโมงมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ เปล่า ใครจะทำอย่างนั้นได้ล่ะ ฉันเพียงแต่บอกเธอว่า ฉันไม่เคยนอนกลางวันตั้งแต่เป็นเด็ก เพราะถูกโยมยายฝึกมาอย่างนี้ แต่การนอนวันละสองชั่วโมงนั้นน่ะ ฉันฝึกมาตั้งแต่เรียนกรรมฐานที่วัดมหาธาตุ หมายความว่าคนที่เรียนกรรมฐานต้องนอนคืนละสองชั่วโมงเท่านั้นใช่ไหมครับ เณรวัยสิบแปดนึกท้อ ท่านจำวัดวันละแปดชั่วโมง กระนั้นก็ยังแอบงีบในตอนกลางวันอีกหนึ่งหรือว่าสองชั่วโมงเป็นอย่างน้อย ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ตอนฉันไปเรียนใหม่ๆก็นอนวันละหกชั่วโมง แต่เมื่อทำอย่างนั้นการปฏิบัติไม่ก้าวหน้า ฉันก็เลยอธิษฐานจิต ขอปฏิบัติขั้นอุกฤษ ซึ่งต้องถือคติ กินน้อยนอนน้อยพูดน้อย ทำความเพียรมาก แล้วก็เลยยึดถือเป็นข้อปฏิบัติมาจนทุกวันนี้ พระหนุ่มเล่าความหลัง แต่ผมคงทำอย่างนั้นไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องนอน ผมเรียนตามตรงว่า ผมมีโลภะในการนอน ขืนนอนวันละสองชั่วโมงผมคงตายเสียก่อน ไม่ตายหรอก ฉันยังไม่ตายเลย การทำความดีนั้นยาก แต่ก็ยากเฉพาะตอนเริ่มต้นเท่านั้น ยากแท้แต่ไม่เคยอย่างไรล่ะ แต่ถ้าเคยแล้วไม่ยาก โยมยายสอนมาอย่างนี้ หมายความว่าอย่างไรครับผมไม่เข้าใจ หมายความว่าสิ่งที่เรายังไม่เคยนั้น ก็ดูเหมือนว่ามันยาก แต่ถ้าคุ้นเคยเสียแล้วมันก็ง่าย เหมือนตอนที่ฉันฝึก นอนน้อยๆใหม่ๆ ก็คิดว่ามันยาก แต่พอทำได้แล้วก็เกิดความเคยชิน มันก็เลยไม่ยาก ที่ว่ายากเพราะไม่เคย และอย่างผมฝึกนานแค่ไหนครับถึงจะเคย อันนี้ก็ต้องถามตัวเอง จะถามคนอื่นไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้จักตัวเราดีเท่ากับตัวเราเอง จริงไหม จริงครับ แต่ผมอยากทราบเคล็ดลับว่าทำอย่างไรจึงจะฝึกได้เร็ว ท่านสมภารมีเคล็ดลับอะไรครับ คงไม่ต้องเรียกว่าเคล็ดลับ เพราะเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนไว้ เธอเคยได้ยินไหม พุทธวจนะที่ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ แปลว่า บุคคลล่วงทุกข์ได้ เพราะความเพียรน่ะ เคล็ดลับคือต้องใช้ความเพียรพยายามใช่ไหมครับ เณรหนุ่มยังติดใจกับคำว่าเคล็ดลับ เอาเถอะเอาเถอะ เธอจะว่าเป็นเคล็ดลับก็ได้ แต่สำหรับฉันนั้นไม่ใช่ เพราะเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้ หากมีใจมุ่งมั่น เงียบกันไปพักหนึ่ง สามเณรก็ถามขึ้นว่า ท่านสมภารครับ นารีผลมีจริงไหมครับ ถ้ามีผมจะไปดูได้ที่ไหน เธอหมายถึงต้นไม้ที่ออกผลเป็นหญิงสาวนะหรือ ครับผมอยากรู้ว่ามีอยู่ที่ไหน อยู่ที่ป่าหิมพานต์นนแน่ เธอเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อช้าง วัดตึกราชาหรือเปล่าล่ะ เณรวัยสิบแปดถูกถาม ไม่เคยครับ ผมรู้จักวัดตึกราชา แต่ไม่เคยรู้จักหลวงพ่อช้าง ท่านสมภารรู้จักหรือครับ ไม่รู้จักหรอก เพราะท่านมรณภาพตั้งแต่ฉันยังไม่เกิด โยมยายของฉันเป็นลูกศิษย์ท่าน ท่านเคยไปป่าหิมพานต์มาแล้วก็มาเล่าให้โยมยายฟัง ว่าท่านไปพบมักกะลีผล ซึ่งก็คือนารีผลที่เธอว่านี่แหละ แสดงว่านารีผลมีจริงอย่างนั้นเหรอครับ เรื่องอย่างนี้พูดยาก เพราะมันเป็นประสบการณ์เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง คนที่ยังไม่มีประสบการณ์เช่นนี้ เขาอาจจะไม่เชื่อ ฉันเองก็ต้องพิสูจน์อยู่เหมือนกัน คิดว่าวันหนึ่ง จะต้องพิสูจน์ให้ได้ เอาละ นี่ก็ดึกพอสมควรแล้ว ฉันจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง ว่าแต่พรุ่งนี้ฉันจะไปบิณฑบาต อยากให้เธอไปด้วย เพราะฉันยังไม่รู้จักเส้นทาง ครับ ผมจะมาที่กุฏิแต่เช้า ผมบิณฑบาตทางเรือครับ สมภารองค์ก่อนท่านมีเรืออยู่ลำหนึ่ง เวลาออกบิณฑบาตผมเป็นคนพายให้ท่าน เมื่อท่านมรณภาพ ผมก็เลยออกบิณฑบาตแต่ผู้เดียว และหลวงตาสองรูปนั่นล่ะ ท่านมีเรือของท่านครับ ต่างคนต่างออก บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ วันไหนได้ก็อิ่ม วันไหนไม่ได้ก็ต้องอด ฉันน้ำลูบท้องไปตามประสา แต่ผมว่ายังดีกว่าทำนาแหละครับ ดีกว่ามาก พูดจบก็กราบสมภารสามครั้ง และจึงเดินกลับกุฏิ ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาพระเจริญใช้เวลาถึงสามเดือนจึงสามารถปราบทิฏฐิพระ ได้รู้ว่า หลวงตาอ้อนชอบฉันชาตรากระต่าย และน้ำตาลตโนด ท่านก็พยายามหาไปฝากอย่างสม่ำเสมอ ชาตรากระต่ายนั้นกระป๋องหนึ่งตั้งยี่สิบบาท แพงกว่ายี่ห้ออื่นๆเกือบเท่าตัว แต่ท่านอุตส่าห์ไปหามาถวายจนได้ตัวท่านเองฉัน ตัวท่านเองฉัน ชาราคาถูกๆ ทว่าซื้อถวายหลวงตาอ้อนในราคาที่แพงลิบลิ่ว เมื่อได้ของถูกใจ หลวงตาอ้อนค่อยคลายทิฐิลง ยิ่งเมื่อรู้ว่า สมภารหนุ่มฉันชาราคาถูกกว่าที่ซื้อถวายท่าน อคติที่มีต่อพระหนุ่มก็มาลายสิ้นไปหลวงตาวัยเจ็ดสิบเศษจึงยอมเป็นมิตรกับสมภารหนุ่มด้วยประการฉะนี้ ส่วนหลวงตาเฟื่องนั้นเล่า สามวันแรกที่สมภารองค์ใหม่มาอยู่วัด ท่านไม่กล้ากลับบ้านไปหาลูกหลานเหมือนเช่นเคย พอดีกับยังไม่ถึงเวลาที่มะม่วงมะปรางและน้อยนาออกผล ถึงไปก็ไม่มีอะไรฝากลูกหลาน จึงงดเสีย ครั้นวันที่สี่ก็ทนต่อไปไม่ไหว ฉันเพลเสร็จจึงต้องไป คิดว่าถึงไม่มีอะไรฝาก ก็ยังได้ไปเห็นหน้าลูกหลาน ให้ชื่นบานในหัวใจ เมื่อกลับมาวัด สมภารองค์ใหม่ก็มิได้ว่าอะไรให้ระคายเคือง วันที่ห้าท่านจึงไปอีก แล้วก็เลยไปทุกวันเช่นที่เคยปฏิบัติมา พวกที่ปราบยากสักหน่อย เห็นจะเป็นญาติโยมที่พากันมาเล่นการพนันในโบสถ์ วันแรกท่านเพียงแต่ไปมองมองดู พวกเขาก็ดูเหมือนจะเกรงใจอยู่บ้าง แต่พอวันที่สอง ก็ชักจะทำหน้าทะมึงทึงเข้าใส่ ครั้นวันที่สาม ก็ถามท่านว่า มองอะไร ท่านรีบตอบว่า เปล่าใจโยม อาตมาเป็นสมภารใหม่ เลยอยากรู้ว่าโยมมาทำอะไรกันในโบสถ์ ก็รู้แล้วนี่ จะมาถามทำไมอีก เจ้าคนที่หน้าเหี้ยมเกรียมตะคอก งั้นอาตมาจะกลับละ ตามสบายนะโยมนะ แล้วท่านก็รีบเดินกลับกุฏิ วันรุ่งขึ้นอีกวัน ก็ซื้อน้ำแข็งใส่น้ำหวานไปเลี้ยงพวกเขา บอกว่า โยมเล่นกันเหนื่อยๆ พักทานน้ำแข็งให้สบายสบายใจก่อนนะ พวกเขาก็พากันกินน้ำแข็งใส่น้ำหวานที่ท่านใส่กระติกไปให้ และท่านก็เพียรซื้อไปให้พวกเขากินทุกวัน บรรดาพวกนักการพนันทั้งหลายก็ค่อยๆหายหน้าหายตาไป วันละคนสองคน กระทั่งไม่มีใครอยู่ให้ท่านเลี้ยงน้ำแข็งอีก นับแต่นั้นมาก็ไม่ปรากฏว่ามีใครไปเล่นการพนันในโบสถ์วัดป่ามะม่วงอีกเลย แต่กว่าจะปราบทิฏฐิพระและญาติโยมได้ พระเจริญก็หมดเงินไปหลายช่าง